เทียนไขเล่มเดียวในความมืดดินสอด้ามเดียวในความกล้า กระดาษแผ่นเดียวในความจริงใจ ต่อบ้านเมือง บอกเล่าเรื่องราวของความทุกข์ความจริงที่คืนคมถูกปิดบังทุกข์ไม่อาจขังดวงใจนกน้อยแห่งเสรี เรามาจากเบาล้อมคุณธรรม ผู้รักชาติ ทุกหัวระแหงรวมเป็นพลัง มีเพียงแค่มือเปล่าหัวใจที่กล้าแกร่ง รวมแรงร่วมใจ ร่วมฝ่าฟัน กองทัพหมื่นแสนตั้งเตรียมพร้อมยอมพ่ายยอมแพ้ผู้สันติโลภลองกระบอกปืนแพ้ความจริงใจ ต่อบ้านเมืองทำเนียบรัฐบาลไม้ล้มลุกทำเนียบบนถนนไม้ต้นยืนอย่ามาคิดแข็งขืนดวงใจนกน้อยแห่งเสรี เรามาจากเบาล้อมคุณธรรม ผู้รักชาติ ทุกหัวระแหงรวมเป็นพลัง มีเพียงแค่มือเปล่าหัวใจที่กล้าแกร่ง รวมแรงร่วมใจ ร่วมฝ่าฟัน เทียนไขรวมตัวเป็นเทียนลาย่อมสว่างสวัยดุจแสงตะวันอุปสรรคขวากน้ำยิ่งทำให้เรา ยิ่งมุ่งมั่น เทียนไขส่องทางจนถึงฝั่งฝันแม้น้ำตาเทียนไหลก็จงเช็ดมันเพื่ออนาคตการให้ลูกหลานให้ลูกให้หลานได้เป็นไทย เรามาจากเบาล้อมคุณธรรม ผู้รักชาติ ทุกหัวระแหงรวมเป็นพลัง มีเพียงแค่มือเปล่า หัวใจที่กล้าแกร่ง รวมแรงรวมใจ ร่วมฝ่าฟัน มีเพียงแค่มือเปล่าหัวใจที่กล้าแกร่งแห่งพลังเทียนพลังคุณธรรม
เป็นการออกมาเปิดเผยจากนายประสิทธิ์พาโฮมประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือสรธกสโดยกล่าวว่าขณะนี้พนักงานระดับปฏิบัติการของสาขาธกสทั่วประเทศกำลังได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากความเข้าใจผิดของเงินที่ได้มาใช้ในโครงการรับจำนำข้าวค่ะเนื่องจากนายยรรยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ออกมาให้ข่าวเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมว่ากระทรวงพาณิชย์นั้นได้นำส่งเงินให้กับธกสไปแล้วแต่ว่าทางธกสนั้นไม่จ่ายทำให้เกษตรกรจำนวนมากเข้ามาทวงถามเงินตามสาขาทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วตามหลักฐานเอกสารมีเงินสำหรับใช้จ่ายค่าจำนำข้าวอยู่ที่ธกสเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทซึ่งก็ไม่เพียงพอจ่ายให้กับเกษตรกรซึ่งขณะนี้มีใบประทวนมารอแล้วทั้งสิ้น หนึ่งแสน ล้านบาทค่ะ ส่วนเงินที่กระทรวงพาณิชย์ระบุว่า หกหมื่น ล้านบาทนั้นยังไม่ใช่เม็ดเงินจริงต้องรอการขายข้าวในสต็อกของรัฐบาลก่อนและขณะนี้ชาวนากำลังเดือดร้อนเพราะว่าหาก สองถึงสาม เดือนยังไม่ได้รับเงินค่าจำนำข้าวจะส่งผลต่อการชำระหนี้ที่จะครบกำหนดก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้แล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวประท้วงได้ด้วยค่ะ
ประเด็นปัญหาการให้สัมภาษณ์ของท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะครับมันนำมาซึ่งความ วิตกกังวลของ พี่น้องนะทั่วประเทศที่ทำงานเนื่องจากว่ามีความเข้าใจว่ามีเงินมาแล้วครับเรายังไม่เห็น ตัวเงินนะที่จะนำมาให้กับธกสดำเนินการ
จะมีการทำหนัง
ผมขอกราบเรียนว่า <coughs> สภาพคล่อง ในความเข้าใจของผู้คนทั้งหลายเนี่ยบางคนจะตกอกตกใจนะครับว่าเอาเงินของชาวบ้าน มาใช้มาจ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะครับซึ่ง
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น
ครับ
เพราะธกสเนี่ยนะครับไซส์ของธนาคารขนาดนี้เนี่ย ตามเกณฑ์ของแบงก์ชาติเนี่ยเงินสำรองจะอยู่ที่ประมาณหกหมื่นล้าน
ครับ
แต่ธกสเนี่ยทุกวันนะครับไม่เคยต่ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นล้าน
ครับ
นะครับและเมื่อมีสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยผมก็ได้เล่าเรื่องนี้ถึงความเป็นห่วงของผู้คนทั้งหลายว่าถ้าอย่างนั้นอย่ากันนั้นเลย
ครับ
เราก็ทำไว้สักแสนห้าก็แล้วกัน
ครับ
ลดโบนัสลงหน่อยโบนัสปีที่แล้วธกสได้เจ็ดเดือนนะครับ
ครับ
จากการที่ได้ปล่อยเงินให้กับโครงการเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยน้อยรายรับก็เข้ามาน้อยรายจ่ายที่เป็นดอกเบี้ยมันสูงดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโบนัสอาจจะลดลงไป
ครับ ครับ
แต่เพื่อความสบายใจก็เอาละพี่น้องธกสก็อาจจะเสียสละโบนัสบ้าง
ครับ
นะครับเอาสภาพคล่องเยอะๆไว้
ครับ
นะครับและผมบอกเป็นประเด็นสำคัญนะครับว่าถ้าสมมุติว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้เงินเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นหรอกถ้าจะเอาสภาพคล่องมาใช้ถ้า
วันนี้มีความเคลื่อนไหวของสภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธกสนะคะที่ได้ออกแถลงการคัดค้านแนวทางที่รัฐบาลจะใช้เงินสภาพคล่องของธนาคารจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทไปสำรองจ่ายค่าข้าวคงค้างให้กับชาวนาที่ร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธกสระบุว่าสภาพคล่องของธนาคารที่มีอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทเป็นระดับที่เหมาะสมกับการสำรองเงินตามกฎหมาย การสำรองเพื่อการทำธุรกรรมและสำรองจ่ายสำหรับผู้ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินที่จะครบกำหนดในเดือนกุมภาพันธ์จำนวน สามหมื่น ล้านบาท และตามรายงานรัฐบาลอาจจะใช้วิธียกย้ายเงินของหน่วยงานอื่นมาฝากแทนจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อให้ตัวเลขสภาพคล่องส่วนเกินของธกส.สูงขึ้นแต่ไม่สามารถประกันได้ว่าจะไม่ถอนเงินเหล่านี้ออกไปและจะทำให้เกิดปัญหากับเงินของลูกค้าธกส.ได้ในอนาคต
สหภาพแรงงานก็ยืนยันในที่ประชุมของผู้บริหาร นะครับว่า จะต้องไม่ไปนำเงินฝากของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นสภาพคล่องสภาพคล่องที่พูดกันนะครับก็เรียน ง่ายๆเลยว่าถ้าไปนำเงินฝากเหล่านั้นมานะครับก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นจากผู้ฝากเงินนะครับอันนี้ทางสหภาพแรงงานขอยืนยันว่าสหภาพแรงงานไม่ คัดค้านแล้วก็ไม่ให้ดำเนินการเช่นนั้น
ตัวเลขขาดทุนในโครงการรับจำนำข้าวที่ถูกระบุว่ามากถึง สี่แสนล้านบาท และนโยบายที่จะให้ธกส.สำรองจ่ายนั้นก็ทำให้ลูกค้าธนาคารในบางสาขาในเขตเมืองทยอยถอนเงินและขอปิดบัญชีเพราะเกรงว่าเงินที่ฝากไว้จะถูกใช้เพื่อจ่ายให้กับโครงการรับจำนำข้าวค่ะ สหภาพจึงต้องการรัฐบาลนั้นใช้แนวทางอื่นแก้ไขปัญหาแทน แต่หากยังต้องการแทรกแซงสหภาพก็ใช้มาตรการทางกฎหมาย โดยจะยื่นให้กับองค์กรตรวจสอบ เช่นคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานสำนักงาน ขออภัยค่ะ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน และปปช.ให้เข้ามาดูแล และเรียกประชุมสมาชิกสหภาพ เพื่อระดมความเห็นและหามาตรการอื่นต่อไป
เดียวครับ ขอโทษพี่น้องชาวคสธกสจริงๆครับขอโทษครับ